สิ่งสำคัญของการที่เราจะทำธุรกิจเราต้องมีความตั้งใจที่จะทำขยันที่จะทำแล้วก็ตามโลกให้ทัน เราเองก็ต้องพัฒนาเกี่ยวกับธุรกิจเราให้ทันกับสถานการณ์
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Secrets of Victory ไขความลับสู่ความสำเร็จครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจ เอส เอ็ม อี และเป็นพื้นที่ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผ่านทางมุมมอง แนวคิด และเทคนิค อันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าหนังการ์ตูนและเพลงจากต่างประเทศที่เราได้รับชม รับฟังกันทาง ดี วี ดี วี ซี ดี หรือว่า ซี ดี นั้นเขามีขั้นตอนการซื้อลิขสิทธิ์และจัดทำกันอย่างไรบ้าง วันนี้ Secrets of Victory จะพาคุณผู้ชมไปคลายความสงสัยกันกับผู้บริหารจากบริษัท โรสมีเดีย แอนด์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อเพื่อความบันเทิงแบบครบวงจร พร้อมทั้งจะพาไปติดตามกระบวนการการทำงานกันอย่างใกล้ชิด แต่ก่อนอื่นเราจะไปวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของธุรกิจนี้กันก่อนนะครับ กับหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัท โรสมีเดีย แอนด์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด นั่นก็คือธนาคารกรุงเทพครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์สำนักธุรกิจเอกมัย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ขอต้อนรับนะครับ คุณรัฐสิทธิ์สิงหพันธุครับ สวัสดีพี่รัฐสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทราบว่าให้ทางรายการไปไขความลับสู่ความสำเร็จที่บริษัท โรสมีเดีย แอนด์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัดนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ
ครับก็บริษัท Rose Media and Entertainment เนี่ยนะครับก็เป็นลูกค้าของธนาคารมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็
ครับ
แล้วก็ตัวบริษัทเองเนี่ยก็ทำธุรกิจก็ใกล้ตัวพวกเรามากนะครับก็คือเป็นเป็นสื่อบันเทิงกับแทบจะครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีดาวเทียมแล้วก็
อ่า
แล้วก็มาถึงมาถึงพวกซีดีเพลงคาราโอเกะแล้วก็การ์ตูนต่างๆใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยมาจากร้านเช่าวิดีโอเล็กๆนะครับชื่อ
หนังต่างๆการ์ตูนต่างๆครับผม
Rose Video นะครับซึ่งซึ่งก็เติบโตมาจนเป็น
อ๋อ ครับผม
Rose Media and Entertainment ได้ปัจจุบันนี้ก็น่าจะต้องมีอะไรดีแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับถึงถึงถึงอยากจะแนะนำให้ไปคุยในวันนี้ครับ
ครับผมแล้วคุณผู้ชมที่ประกอบธุรกิจนะครับทำ เอส เอ็ม อี ของตัวเองอยู่ชมเนื้อหารายการในวันนี้จะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับก็หลักๆก็น่าจะได้ในส่วนของแนวทางการบริหารจัดการของท่านผู้บริหารคนปัจจุบันนะครับก็คือคุณพีรพลมนพิชิตนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านวิกฤตมาในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิกฤตเศรษฐกิจก็ตั้งต้มยำกุ้ง
อืม ครับ
Hamburger Crisis นะครับซึ่งผลส่งผลกระทบโดยตรงกับตัวธุรกิจเขาเองนะครับและตัวนึงก็เป็นวิกฤตเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับก็คือเป็นอย่างที่เรียนไว้เบื้องต้นนะครับว่าทำเป็นส่วนของเป็นวิดีโอแคสเซ็ตมาก่อนให้เช่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีมันก็มันก็สาบสูญไปแล้วนะฮะแต่ตัวบริษัทโรสเนี่ยก็ยังอยู่ในธุรกิจนี้มาได้ใช่ครับก็ก็แสดงว่ามันต้องมีการปรับตัวมาได้อย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาก็ปรับตัวมาได้ดีจริงๆนะครับก็
อืม ครับ อืม อ่า ยังยืนหยัดอยู่ได้อืม ครับ
ก็วันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นถึงแนวทางการบริหารจัดการของของทางครอบครัวมนพิชิตนะครับในการจัดการภายใต้ความเสี่ยงการแข่งขันและก็วิกฤตต่างๆรวมถึงการปรับโครงสร้างองค์กรให้แข่งขันได้ในเศรษฐกิจต่างๆครับ
อืม ครับผมก็จะเห็นการเติบโตของธุรกิจนะครับจากร้านเช่าวิดีโอเล็กๆ
ใช่ครับ
กลับกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผลิตและจัดจำหน่ายลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับของเอ่อทั้งหนังการ์ตูนแล้วก็เพลง
ครับ ครับ
รวมไปถึงตอนนี้ครบวงจรมีสถานีโทรทัศน์ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับสุดท้ายนะครับพี่รัฐสิทธิ์คาดการณ์การเติบโตของธุรกิจของบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดในอนาคตต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามันก็ธุรกิจนี้ก็แข่งขันอย่างมากอยู่แล้วนะครับยิ่งมีการเปิดช่องทีวีดิจิตอลที่ประมูลกันใหม่เนี่ยสามช่องในส่วนของช่องเด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยเป็นคู่แข่งโดยตรงกับทาง
ครับ
ช่องแก๊งการ์ตูนของทางทางทางบริษัท Rose Media and Entertainment อยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
ก็ในวิกฤตนั้นก็มีโอกาสขึ้นมาก็คือเนื่องจากว่าตัวคอนเทนต์ของของบริษัทเนี่ยมันถือว่าเป็น asset ที่มีค่ามากสำหรับผู้ประกอบการทีวีในปัจจุบันก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่ขยายได้ในอนาคตรวมถึงในส่วนของ ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี ที่บริษัททำอยู่เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ประสบปัญหาในเรื่องของเทปผีซีดีอะไรนะครับเถื่อนพวกนี้นะครับการอัปโหลดโดยไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยบริษัทก็มีการปรับมาทำเป็นสื่อที่เป็นออนไลน์ด้วยเหมือนกันรวมทั้งบริษัทเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มเนี่ยก็คือมีบริษัทในเครือเนี่ยที่มารับทำเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์การ์ตูนที่ทำมาเช่นเสื้อผ้านะครับสมุดระบายสีของเล่นเด็กอะไรเงี้ยก็ถือว่ากลุ่มนี้ก็ทำได้ครบวงจรเหมือนกันแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็คงมองเห็นว่าจาก
ลิขสิทธิ์ต่างๆอ่า อืม อ๋อครับ อืม
capacity ของบริษัทที่มีอยู่แล้วเดิมนะครับและความสามารถที่จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมได้เนี่ยรวมถึง character ในที่หมายถึงก็คือประสบการณ์ความรู้ความสามารถของคุณพีรพลเนี่ยก็น่าจะนำพาบริษัทให้เติบโตได้อย่างมั่นคงอยู่แล้วครับ
ครับโอกาสทางการตลาดยังคงเปิดกว้างอยู่แม้ว่าการแข่งขันสูงแต่การปรับตัวต่างหาก
ใช่ครับ
ที่สามารถทำให้บริษัทนั้นยืนหยัดอยู่ได้
ครับ
จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ
นี่คือสิ่งที่คาดการเอาไว้และอยากให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้จากเนื้อหารายการในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รัฐสิทธิ์มากๆเลยครับที่มาแนะนำบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดให้เราไปไขความลับสู่ความสำเร็จกันขอบคุณพี่รัฐสิทธิ์มากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ การทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในยุคปัจจุบันนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเลือกธนาคารกรุงเทพไว้เป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจแล้ว แล้วก็การดำเนินธุรกิจแม้ว่าจะต้องมีการแข่งขันที่สูง อย่างเช่นบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะก้าวสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเหมือนทางบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดครับ แต่ยังมีหลายปัจจัยครับที่บริษัทนี้ได้เลือกใช้ และนำพาให้บริษัทนั้นก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างสวยงามในปัจจุบันนี้ แต่จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้คุยกันในช่วงหน้ากับ Secrets of Victory ไขความลับสู่ความสำเร็จครับ บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดนับเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่หลายคนคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีครับ เพราะเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อเพื่อความบันเทิงหลากหลายประเภท โดยมีลิขสิทธิ์เพลงมากกว่า สามพัน เพลง ลิขสิทธิ์การ์ตูนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ตอน และลิขสิทธิ์ภาพยนตร์หลากหลายเรื่อง นอกจากนี้แล้วยังมีช่องโทรทัศน์ดาวเทียมแก๊งการ์ตูน ที่ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายคนต้องรู้จักกันแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาไขความลับสู่ความสำเร็จกับบริษัทที่ดูแลในเรื่องของความบันเทิงแบบครบวงจรอีกหนึ่งบริษัทนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด ต้องขอต้อนรับครับคุณพีรพลมนพิชิตครับสวัสดีคุณพีรพลครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับการต้อนรับมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศก็เป็นเรื่องของความบันเทิงด้านหลังเป็นหนึ่งฉากรายการ
ครับ
ของทางสถานีด้วย
ครับ
นะครับก่อนอื่นผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่รู้จักนะครับโดยเฉพาะเป็นคนที่เป็นแฟนหนังแฟนการ์ตูนแฟนเพลงต่างๆเนี่ยครับก็จะรู้จักชื่อ Rose Media and Entertainment นะครับอยากให้คุณพีรพลช่วยกล่าวภาพรวมสักครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วณปัจจุบัน Rose Media and Entertainment นี่ดูแลครอบคลุมธุรกิจในเรื่องอะไรบ้างครับ
บริษัทเราก็ผลิตการ์ตูน
ครับ
นะครับ เพลง ทีวีดาวเทียม
อืม ครับผม
นะครับ สร้างสตูดิโอเพื่อรองรับกับธุรกิจของทีวีดาวเทียมให้ครบวงจร
อ่า ครับผม
นะครับ
ก็จะว่าเป็นเรื่องของความบันเทิงที่ครบวงจรมากขึ้น
ครับ
นะครับจริงๆถ้าย้อนประวัติของ Rose Media and Entertainment เห็นบอกว่าเริ่มต้นจากการเป็นร้านให้เช่าวิดีโอ
ครับ
ใช่ไหมครับเราย้อนกลับไปกี่ปีครับถึงถึงถึงสถานภาพตอนนั้น
ย้อนถอยหลังต้องประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปี
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาเปิดเป็นศูนย์วิดีโอเช่า
อ่า
นะครับ เป็นร้านเล็กๆห้องเดียว ห้องตึกห้องแถวห้องเดียว
ครับ ตอนนั้นอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวคลองเตย
อยู่แถวคลองเตยถ้าทำไมถึงถึงคิดว่าอยากทำร้านวิดีโอเช่าครับเราเป็นคนชอบดูหนังหรือว่ายังไงครับ
นะครับ เชอบดูหนังด้วย แล้วก็ธุรกิจของไอ้วิดีโอเนี่ยเป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มเกิด
ครับ
ในช่วงยุคนั้นประมาณ ยี่สิบ กว่า สามสิบ ปีก่อน
อืม
ก็ดูว่าแนวโน้มมันก็น่าจะดี น่าจะดีก็เลยค่อยๆทำตั้งแต่เล็กๆค่อยๆทำไปเรื่อย
ครับ อืม
นะครับ ตั้งแต่ศูนย์วิดีโอก็ทำเปิดมาตั้งแต่ร้านที่หนึ่งเพิ่มเป็นร้านที่สอง สาม สี่ ถึงห้า หกร้านนะครับตอนนั้น
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็เห็นว่าแนวโน้มมันจะไม่ค่อยไปได้ไกลมาก จากการที่เดินทางต่างประเทศบ่อย
ครับผม
นะครับ
ได้เห็นอะไรบ้างฮะ
แล้วก็ ไปเห็นพวกคาราโอเกะในประเทศญี่ปุ่น
อ่า
นะครับ ญี่ปุ่นเขามีคาราโอเกะ แล้วก็ไปดูเห็นเขามีคาราโอเกะร้องเพลงกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเอามา
อืม
เอามาผลิตในประเทศไทย
อ๋อผลิตเลย
ซึ่ง เอามาผลิตเลย
อืม
นะครับ ก็ถือว่าผลิตเป็นเจ้าแรก
ครับ
เจ้าแรกเลยใน
ในวงการ
ในประเทศไทย
อ่า
นะครับ คาราโอเกะนี่ก็ถือว่าผลิตเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ผ่านไปประมาณร่วมๆปี มันก็ค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อย
ค่อยๆเห็นแนวโน้มมันดีขึ้นมาเรื่อย
ๆครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมองหนทางอื่นก็คือซื้อภาพยนตร์
ๆอืม
ซื้อการ์ตูนนำมาฉายโรงภาพยนตร์นำมาออกเป็นโฮมวิดีโอ
ครับผม
ขายให้ให้กับพวกศูนย์เช่าเขาเอาไปเช่า
อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยธุรกิจของดาวเทียมทีวีดาวเทียมเริ่มมา
เริ่มบูมในเมืองไทย
ครับเริ่มมาเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ครับผม
นะครับ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา
เออ
ทีวีดาวเทียมเริ่มเกิด
ครับ
เริ่มเกิดก็
ปิ๊งไอเดียยังไงฮะ
ดู <laughs> เออคือสิ่งที่เราเห็นว่าเราน่าที่จะไปเข้าไปตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเรามีสิทธิ์อยู่ในคอนเทนต์ที่เราซื้อมาอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าน่าที่จะเอาของที่มีอยู่เนี่ยมาสร้างประโยชน์ต่อ
อ่า
นะครับมันจึงเป็นที่มาของแก๊งการ์ตูน
ของช่องแกงการ์ตูนที่เกิดขึ้นนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ เห็นบอกว่ามีพัฒนาเป็นช่องดาวเทียมอีกช่องหนึ่งด้วย
ก็หลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณสักสองปีกว่าๆก็เริ่มมาทำช่อง
ครับผม
สี่สิบ ห้าสิบ
ตัวเลขบ่งบอกอะไรครับ
ช่อง สี่สิบ ห้าสิบ จริงๆแล้วมันก็คือเอ่อคนวัยกลางคนขึ้น
อ๋อ
วัยกลางคนขึ้น
โอเคครับผม
ช่อง สี่สิบ ช่องของคนรุ่นเรา
ช่องของคนรุ่นเราอ่า
ครับ ก็จริงๆแล้วมันก็มาจากคอนเซปต์เดิมนั่นแหละว่า
ครับ
คอนเทนต์มีอยู่ในมือ
อื
นะครับ
ม
ช่วงตอนที่ทำโฮมวิดีโอช่วงตอนนั้นเราก็มีการผลิตพวกลิเก
อ๋อนอกจากคาราโอเกะแล้วเราผลิตลิเกด้วย
ผลิตลิเก
อ่า
ก็ขายอยู่ในท้องตลาด
ครับผม
นะคอนเทนต์อยู่ในมือก็เยอะแยะ
อ๋อมองมองคอนเทนต์เป็นต้นทางก่อน
มองคอนเทนต์ ครับ
อืม
ถ้าหากว่าเราไปทำธุรกิจใหม่ๆโดยที่เราไม่มีพื้นฐานในรองรับเนี่ย
ครับ
การลงทุนตรงนั้นจะจะค่อนข้างที่จะสูง
อืม
ถ้าหากว่ามันมีพื้นฐานรองรับแล้วเนี่ยการลงทุนตรงนั้นก็จะต่ำลง จึงเป็นที่มาของช่องสี่สิบห้าสิบ
ของสองช่องที่อาจจะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน
ครับ
เพราะงั้นในช่วงนี้คุยกันมาถึงณขณะนี้ครับคุณผู้ชมกับผมอยากเห็นแล้วล่ะครับว่าในส่วนของสายงานทั้งสองส่วน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตแผ่นที่ถูกลิขสิทธิ์ รวมไปถึงตัวสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่เกิดขึ้นทั้งสองช่อง มีการบริหารงานยังไง มีการทำงานยังไง จนกระทั่งคนดูปลายทางได้รับความบันเทิง ทางคุณพีรพลจะเปิดโอกาสให้เราไปร่วมชมในขั้นตอนเหล่านี้ได้ไหมครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ประจำสถานีอยู่
ครับ
เดี๋ยวเชิญไปดูการผลิตรายการและก็ออกอากาศด้วย
ของทั้งสองส่วนเลย
นะครับ ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับไปดูการปฏิบัติงานนะครับว่ากว่าจะได้แผ่นที่ถูกลิขสิทธิ์ขึ้นมาหนึ่งแผ่นต้องทำอย่างไรรวมถึงการทำงานที่สถานีโทรทัศน์ทั้งสองช่องของคุณพีรพลด้วยไปติดตามชมกันครับ คุณผู้ชมครับคุยกับคุณพีรพลจนอยากรู้ว่าการผลิตแผ่นที่ถูกลิขสิทธิ์ทั้งเรื่องของหนังและการ์ตูนเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาสอบถามจากท่านนี้กันต่อเลยนะครับคุณอัธวีวงศ์บุญชัยนันท์เจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตงานวิดีโอสวัสดีพี่นันท์ครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้แล้วครับว่าการ์ตูนหนึ่งแผ่นที่เราจะซื้อกลับไปอย่างถูกลิขสิทธิ์หนังสักหนึ่งเรื่องที่เราจะซื้อกลับไปอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับเริ่มต้นกระบวนการมันมายังไงครับ
ครับผม เริ่มต้นจากการว่าเราได้ลิขสิทธิ์การ์ตูนเรื่องหนึ่งมานะครับ
อืม
แล้วเริ่มมาเข้าทางสู่ของการห้อง เอ็ม ซี อาร์
ครับ
และห้อง Edit
อืม
เพื่อการแปลงไฟล์ไปทำงานของส่วนอื่นต่อ
ครับ
ถ้าเกิดพอสมมุติว่าแปลงไฟล์เสร็จแล้ว ก็ไปส่งของด้านคนแปล ส่งแปลบท
ครับ
แปลบทเสร็จปุ๊บ ส่งกลับมาในส่วนของการปูบทหรือพิสูจน์อักษร
อืม
เพื่อให้ได้ใจความถูกต้อง แล้วก็ได้อรรถรสในการชม
ครับ
จากนั้นก็จะมีการนัดนักพากย์
อืม
เข้ามาพากย์ที่นี่เลย
ครับ
จากนั้นก็มีการทำเป็น mix เสียง
ครับ
ทำในที่นี่เลยเหมือนกันเช่นเดียวกัน
อ๋อเบสิกที่ที่ที่โรสมีเดียเลยที่นี่
ที่ที่นี่เลยที่นี่เลยครับใช่ครับทางเรามีครบทุกอย่างเลยครับในการที่มาเป็นสินค้าหนึ่งตัว
ครับ ครับก็คือ decode หรือว่าถอดรหัสไฟล์ออกมานะครับได้ไฟล์เสร็จเรียบร้อยก็คือเมื่อสักครู่บอกให้เข้าไปที่
ใช่ครับ
เอ็ม ซี อาร์
ใช่ครับ เป็นเอ็มซี
เอ็ม ซีอาร์ ทำอะไรฮะ
อาร์ คือการแปลง decode เนี่ยแหละครับเป็นหน้าที่ของเขาเลย
อืมอืม อ๋อก็คือ decode จากต้นฉบับ
ใช่ครับ
อ่า
เอ็ม ซี อาร์ คือหน้าที่ decode ออกมา เพื่อมาเป็นไฟล์ต่างๆ
ครับ
เป็นนามสกุล เอ็ม โอ วี เอ็ม พีโฟร์
อืม อืม
หรือเป็นเกี่ยวกับในการโปรแกรมที่ support Final Cut
ครับเพื่อใช้ในการตัดต่อช่วงท้ายต่อไป
แต่เป็นหน้า ใช่ครับผม
อ่าแล้วเราก็จะโยนงานเนี้ยต่อไปที่ส่วนของ Edit
ใช่ครับ
อ่า
เพื่อไปทำเป็น master สมบูรณ์ เพื่อส่งปั๊ม
ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ได้เห็นกระบวนการในการผลิตแผ่นที่ถูกลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้จะมาพบกับอีกหนึ่งลายธุรกิจที่เกิดขึ้นนั่นคือสถานีโทรทัศน์ของทาง Rose Media and Entertainment ครับต้องคุยกับท่านนี้ครับเป็น Broadcasting Director นะครับพี่ชัยยศพนมสุวรรณครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
ตอนนี้มีกี่ช่องครับของทาง Rose
เอ่อตอนนี้มีสองช่องครับมีช่องแก๊งการ์ตูนกับช่องสี่สิบห้าสิบครับผม
ครับผม ช่องแก๊งการ์ตูนผมว่าหลายคนรู้จักแล้ว
ครับ
นะครับ ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับแก๊งการ์ตูน
อายุเอ่อไม่ต่ำกว่าห้าปีครับ
ไม่ต่ำกว่า ห้าปี
ครับผม
การ์ตงการ์ตูนต่างๆแอนิเมชันต่างๆ ก็จะเต็มช่องนี้ไปหมดเลย
ครับ เราจะเน้นตรงการ์ตูนที่เป็นญี่ปุ่นใหม่ๆก็จะมีการ์ตูนพวกแนวพวกทางอเมริกาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีผสมเข้ามาบ้างอืม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่ชัยยศพาคุณผู้ชมแล้วผมเข้าไปดูหน่อยว่าการทำงานของทั้งช่องแก๊งการ์ตูนกับช่อง สี่สิบ ห้าสิบ
ครับ
หน้าตามันเป็นยังไงต้องทำยังไงบ้าง
ยินดีครับ
จะเหมือนกับรายการเราไหม <laughs> นะครับอ่ะทางไหนครับ
ครับผมยินดีครับ ทางนี้เลยครับเชิญครับ
ครับผมคุณผู้ชมตามไปเลยครับ ตอนนี้พี่ชัยยศพาเข้ามาห้องแรกเลย
ครับ
ห้องนี้คือห้องอะไรครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของของทั้งสองช่องนะครับ
ครับ
ก็จะมีโปรดิวเซอร์
อ่า
co-producer แล้วก็ประสานงาน
ครับ
รวมทั้ง part สุดท้ายคือว่าเป็น
เหมือนจะเป็นตัดต่ออ๋อรวมอยู่ในห้องเดียวกันเลย
part ของตัดต่อครับผมเราก็จะ ห้องเดียวกัน
อืม
เราต้องการให้แบบคนทำงานก็คือมีอะไรก็คือถามกันได้เดี๋ยวนั้นเลยครับโปรดิวเซอร์ก็จะรับ
นะครับ
จะรับงานไปแล้วก็ไปดูแลนะครับแต่แต่ที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ได้บอกให้เขาทำว่าเราให้โจทย์เขาเราให้ตุ๊กตาเขาเหมือนว่าให้โจทย์เขาแค่ข้อเดียว
อ่า ครับ
แล้วให้เขาไปแตก
อื
แตกมาแต่ทุกอันก็คือทำมาออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่นี่ทำงานกัน
ม ครับผม
หนึ่งเราได้ผู้บริหารดี
อ่า
นะครับมันก็ส่งผลถึงทีมงานซึ่งทำงานให้ได้ที่เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมีคุณภาพ
ครับ อืม
นะครับงานทุกอย่างก็อยากให้คนติดตาม
ครับผม
เพราะว่างานทุกอย่างเนี่ยออกมาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเราไม่แพ้ฟรีทีวีแน่นอน
อ่า
อันนี้ต้องออกตัวเลยเพราะผมก็ทำงานนักทีวีมานานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับเชื่อเชื่อ ครับผมเพราะด้วยประสบการณ์แล้วก็ความสามารถของหลายๆคนที่รวมรวมตัวกันอยู่ในช่องนี้
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าที่นี่ไม่ได้ทำงานตามคำสั่ง
ครับ
แต่ทำตามความคิดสร้างสรรค์ที่ได้รับโจทย์มา
ใช่ครับ ครับเราก็ปล่อยฟรีครับเพราะว่าเราเอ่อ ผมถือว่าทีวีเนี่ยเป็นงานของงานศิลปะแขนงหนึ่ง
ครับ
เราจะไปนั่ง fix เหมือนกับคนทำงาน office hour ไม่ได้
อืม
นะครับพวกเขาก็ต้องมีเอ่อมีความคิดมีต้องใช้เวลาเขา
อืม
นะครับเราไม่ได้มากีดกันว่าทำงี้ไม่ถูกทำงี้ไม่ถูกสมมติทำอะไรไม่ถูกสมมติว่ามาต้องมาคุยกัน
อ่า
นะครับแล้วก็หาทางเดินไปด้วยกัน
ครับ
เราจะไม่แบบมานั่งว่าอย่างนี้นะครับผมก็น้องๆทุกคนผมเชื่อน้องๆทุกคนทำทำงานออกมาได้ดี
อืม ครับ
นะครับ
แล้วก็เหตุผลที่ต้องมาอยู่รวมกันก็เพราะต้องคุยกันนี่แหละ
ใช่ครับต้องมีการสื่อสารกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อาจจะดู <laughs> ก็ต้องคุยข้ามโต๊ะข้ามแถวกันไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่เห็นในจอทีวี
ครับครับผม ครับ
จะไปเห็นผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ถูกใจคนดู
ครับ
ทั้งสองช่อง
ครับผม
นะครับนี่คือต้นเรื่องของทีมงานสร้างสรรค์รายการที่เกิดขึ้น
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวพี่ชยศจะพาเราไปอยู่อีกห้องนึง
ครับผม
เป็นห้องอะไรครับ
เอ่อไปดูห้องออกอากาศก่อน
อ่า
นะครับผม
พอคิดเสร็จแล้ว
คิดอะ
จะทำยังไง
ครับผม
อ่า ให้พาเราไปหน่อย
ได้ครับเชิญครับ
ครับตามมาเลยครับ ตอนนี้พี่ชัยยศพามาเหมือนจะเป็นห้องออกอากาศป่ะครับ
ใช่ครับจะเป็นด่านสุดท้ายก่อนเอาพาไปดูด่านสุดท้ายก่อน
เราดูแรกแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวกัน
ผม ครับอันนี้คือห้องออกอากาศช่องห้องสี่ช่องสี่สิบห้าสิบ
<laughs> ครับ
นะครับที่ผมพูดบอกว่ามีทั้งลิเกเพลง
อืม
นะครับแล้วก็มีรายการวาไรตี้ที่มีลิเกมา relate ทั้งหมด
ครับผม
นะครับอันนี้คือจะเป็นห้องออกอากาศของสี่สิบห้าสิบครับผม
ครับอันนี้เขากำลังทำงานกันอยู่
ครับอันนี้ก็จะมีพวกเอ่อ Inkjet เอ็ม ซี อาร์ นะครับแล้วก็จะมีหัวหน้าที่ดูแล
อืม ครับ
นะครับเราก็จะมี manager หนึ่งท่านที่จะดูแลทั้งสองช่อง นะครับ
อ๋อ
การ์ตูนเรื่องนี้ได้ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ค่ะเวลาสี่โมงเย็นนะคะ
คุณผู้ชมครับต้องเบาเสียงนิดนึงตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องเขากำลังบันทึกเทปจริงๆอยู่นะครับ
และหลังจากนั้นค่ะไป
ครับ
นี่คือนี่คือสตูดิโอที่ใช้ในการถ่ายทำรายการ
ครับ อันนี้คือ production
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นสตูดิโอที่เราถ่ายทั้งสองช่องทั้งคือแก๊งการ์ตูนกับสี่สิบห้าสิบด้วย
อ๋อใช้รวมกันที่นี่เลย
นะครับ เราเราใช้พื้นที่อย่าง
ประหยัด
ประหยัด
คุ้มค่า <laughs>
คุ้มค่ามากๆเรามีรายการที่เป็น outdoor นะครับแล้วก็เป็นรายการที่เป็นในสตูดิโอนะครับที่เราถ่ายในสตูดิโอด้วยทำครับผม
ครับ อืม อ่าเพราะงั้นระบบแสงต่างๆแล้วก็ระบบฉากอะไรต่างๆก็มีการใช้พื้นที่กันอย่างคุ้มค่า
ครับผม
นะครับตรงนี้สักกี่รายการครับถ้านับจริง
เจ็ดแปดรายการได้ครับผม
เจ็ดแปดรายการ
ใช่ครับเราใช้ทุกมุมครับเราใช้ทุกมุมทุกส่วน
เออ คือมันเป็นความมหัศจรรย์ของวงการนี้ครับของวงการโทรทัศน์ก็คือว่ามันสถานที่เดียวกันนี่แหละแต่มันสามารถเนรมิตให้เป็นรายการอะไรก็ได้ที่สำคัญคือต้องมีการจัดเก็บฉากอะไรกันให้มิดชิดนะเออ
ครับ ครับ ก็เรามี ใช่ใช่ครับเราก็มีระบบแบบลักษณะที่ถ่ายแบบ chroma key ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เราถ่าย green screen ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อ๋อ เห็นอยู่ตอนนี้ นะครับเขาก็จะเอาฉากสวยๆเข้ามาปะอยู่ด้านหลัง
<laughs> ครับครับผม
นะฮะเราก็จะอยู่ในฉากนั้นได้โดยที่เราแต่ตัวเราไม่เห็นนะแต่คุณผู้ชมจะเห็น
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่า อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่คิดงานมาปั๊บก็มาลงขั้นตอนในเรื่องของ
ครับผม
production ตรงนี้เพราะงั้นนี่คือการบริหารจัดการภายในที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ได้เห็นการจัดการธุรกิจที่ผ่านมาของคุณพีรพลด้วยนี่คือการจัดงานการจัดการจริงๆที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะครับและทุกอย่างต้องเป็นระเบียบมีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าช่องนั้นคือแก๊งการ์ตูน
ครับ
แล้วก็คือ สี่สิบ ห้าสิบเพื่อให้ถูกใจ
ครับ
target ของคนดูที่ดูช่องแต่ละช่องอยู่
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชัยยศพนมสุวรรณมากๆเลยครับ Broadcasting Director ที่มาพาเราไปดูทั้งกระบวนการเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างขอบคุณมากครับ
ครับครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขั้นตอน Production นะครับของช่องแก๊งการ์ตูนแล้วก็ สี่สิบ ห้าสิบ ครับเดี๋ยวพักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าเราจะกลับไปพูดคุยกับคุณพีรพลอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแนวคิดในการบริหารงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จของบริษัท โรสมีเดีย แอนด์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัดว่าทำอย่างไรบ้างติดตามต่อในช่วงหน้ากับ Secrets of Victory ไขความลับสู่ความสำเร็จครับ
คือการแข่งขันในธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ต้องพัฒนาไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ให้มันดีขึ้น
ถ้านับจนถึงปัจจุบันนี่ครับ ตลาดของของ entertainment แบบนี้ครับมันก็จะมีคนที่เข้ามา ทำธุรกิจ ในประเภทเดียวกัน
ครับ
ณปัจจุบันนี้เยอะไหมครับ
ก็เยอะนะ
ในเมืองไทยเยอะนะ
ในเมืองไทยก็มีมีเยอะๆเจ้า
ครับ
<laughs> มีหลายเจ้าเลย
ครับและและและจุดนี้ทางทางคุณพีรพลมองมองเป็นโอกาสในการแข่งขันหรือมองเป็นว่าเราต้องรักษาส่วนแบ่งตลาดของเรายังไง
คือการแข่งขันในธุรกิจเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ผมว่าทุกธุรกิจเนี่ย ก็จะมีการแข่งขันกัน
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ต้องพัฒนาไอ้สิ่งที่ ที่เราทำอยู่ให้มันดีขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น คอนเทนต์ที่ที่เราซื้อมาออกอากาศเราก็ต้องซื้อคอนเทนต์ที่ดีๆ
อืม
นะครับ ถ้าเป็น โฮมวิดีโอก็ต้องเป็นรายการที่ดีๆที่เป็นที่ที่น่าสนใจของของประชาชนโดยทั่วไป
ครับผม
อันนั้นเป็นหลักสำคัญ
อืม
ดังนั้นผมถึงผมถึงบอกว่าการแข่งขันในตลาดเป็นเรื่องปกติ ทุกธุรกิจนะครับมี
อืมแต่ว่ามันจะมีการแข่งขันที่ไม่ไม่อยู่ในรีดด้วยหมายความว่าอาจจะเป็นแผ่นผีซีดีเถื่อน อันนี้มันมีส่งผลกระทบต่อภาพรวมของของวงวงการนี้สักแค่ไหนฮะในเรื่องของการทำธุรกิจ
อืม ในยุคเอ่อเมื่อสักหลายๆปีก่อนเนี่ยแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์แผ่นปลอมแผ่นผีพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นตัวร้ายเลย
อืม
เป็นตัวร้ายที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยยอดขายเนี่ยจะน้อยลงเพราะโดนพวกแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์พวกนี้แชร์ไปเยอะ
ครับ ตอนนั้นกระทบต่อโรสมีเดียเยอะไหมครับ
ก็ มันมันมีอยู่ตลอดคือธุรกิจของเกี่ยวโฮมวิดีโอเนี่ยมันจะมีพวกละเมิดลิขสิทธิ์มาเป็นสิบ สิบปีก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่า
เพียงแต่ว่า มันมาจากค่อยๆเบาแล้วก็ค่อยๆรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
อย่างการ์ตูนในเรื่องของโฮมวิดีโอที่เราขายน้อยลงเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มนำเอาคอนเทนต์ที่ ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยแทนที่เราจะมาออกโฮมวิดีโออย่างเดียวเราก็มี มีการออกเป็นเขาเรียก simulcast
ครับผม
simulcast ก็คือ
ต้องอธิบายนิดนึงครับ
ก็คือหลังจากญี่ปุ่นฉาย ฉายทีวีอยู่ประมาณสักสองสามวันเราก็ต้องเอามาออกอากาศเลย
อ๋อแทบจะได้ดูเหมือนจะ real time ใกล้ๆกันเลยกับที่ญี่ปุ่นออกฉาย
ครับ
อย่างนี้ครับ
ตามจากทีวีญี่ปุ่นก็อยู่แค่สองสามวันนั่นแหละเราก็ได้ดูเลยพวกแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์ก็จะเริ่มตามไม่ทันละ
ครับผม
ได้ดูก่อน
เพราะเพราะเพราะเราถูกลิขสิทธิ์เรามีเวลาที่จำกัดที่ทำภายใต้ข้อจำกัดทุกอย่างได้ดีกว่า
<laughs> ครับ
นะครับแล้วแล้วแล้วมาจนถึงวันนี้นี่ทาง Rose Media and Entertainment นี่ทางคุณพีรพลมองว่าเรา มาอยู่ในจุดที่สูงสุดหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะ
ถือว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจก็ประสบเป็นระดับขั้นแต่ แต่ไม่ได้เรียกว่าสูงสุด
ครับ
<laughs> ไม่ได้เรียกว่าสูงสุดเพราะธุรกิจมันสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไปได้เรื่อย
อืมถ้าถามใหม่ว่าวันนี้เราครบวงจรแล้วหรือยัง
ๆณปัจจุบันนี้บอกว่า ครบบางทีผ่านไปอีกสักครึ่งปีก็อาจจะกลายเป็นไม่ครบก็ได้ <laughs> นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่มันผ่านไปนี่มันมีอะไรใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งบางทีเราก็ต้องตามกับ ตามกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้มันทัน
อืม
นะครับนั้นบอกว่าครบครบก็ได้ไม่ครบก็ได้
<laughs> คือครบวันนี้แต่วันหน้ามันอาจจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับก็ต้องก็ต้องปรับตัวกันไป
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้เราคงคำว่าครบวงจรในทุกๆวันได้อยู่เสมอ
ครับ
นะครับแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชม ผ่านทางแผ่นที่ถูกลิขสิทธิ์หรือว่าในส่วนของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมทั้งสองช่องก็เชื่อว่าน่าจะครบวงจร พอสมควรหรือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็อะไรที่ทำให้เราพัฒนาธุรกิจมาจนถึงวันนี้แล้วครบวงจรแล้วก็ประสบความสำเร็จในขั้นที่คุณพีรพลก็พอใจในทุกวันนี้ด้วย
สิ่งสำคัญของการที่เราจะทำธุรกิจเราต้อง เราก็ต้องมีความตั้งใจที่จะทำ
ครับ
นะครับแล้วก็ ขยันที่จะทำแล้วก็ตามตามโลกให้ทัน
อืม
ฉะนั้น เราเองก็ต้องพัฒนาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับธุรกิจเราให้ทันกับสถานการณ์
จากเพียงแค่ร้านเช่าวิดีโอเล็กๆแปรผันตนเองมาเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อเพื่อความบันเทิงแบบครบวงจรส่วนหนึ่งของความสำเร็จในวันนี้ผมคิดว่าเกิดจากความเชื่อมั่นและการกล้าตัดสินใจในการลงทุนที่ถึงแม้จะรู้ว่ามีอุปสรรคต่างๆมากมายรออยู่แต่ถ้าไม่เริ่มต้นคุณก็ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จครับ นี่คือตัวอย่างที่เราได้เรียนรู้นะครับจากการบริหารงานของบริษัท โรสมีเดีย แอนด์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัดโดยคุณพีรพลมนพิชิตประธานกรรมการบริหารขอบคุณคุณพีรพลมากที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ความเชื่อมั่นและศรัทธาสอดคล้องกับการกล้าตัดสินใจก้าวแรกที่เริ่มต้นแม้ว่าจะหกล้มลงบ้างระหว่างทางแต่บาดแผลที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นประสบการณ์และปูทางสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะขับเคลื่อนธุรกิจบนถนนสาย เอส เอ็ม อี นี้ให้เข้าสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเพียงแค่คุณผู้ชมมีที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจอย่างธนาคารกรุงเทพเพราะธนาคารกรุงเทพจะคอยเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านและดูแลธุรกิจของคุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลาครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าขอรับคำปรึกษาทางด้านธุรกิจจากธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขาหรือติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการจาก Secrets of Victory ไขความลับสู่ความสำเร็จครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง Smart เอส เอ็ม อี ที วี ชี้ช่องรวยวันนี้ผมวีรชัยกาญจนทิติวรและทีมงานรายการขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
คือการแข่งขันในธุรกิจเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ผมว่าทุกธุรกิจเนี่ย ก็จะมีการแข่งขันกัน นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ต้องพัฒนาไอ้สิ่งที่ ที่เราทำอยู่ให้มันดีขึ้น